สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหากบแดงนะครับ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ประมาณ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกคือ ทุกเดือน เกมจะให้กบแดงเรามา หนึ่งตัวครับ แต่เราแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะให้ดาวอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับเดือนนี้นะครับ จะให้กบเจ็ดดาวนะครับ กับกบแปดดาวนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในรางวัลล็อกอินนะครับ วิธีที่สองคือ guild raid นะครับ แล้วก็ arena ครับ แล้วก็ พี วี พี ครับ ซึ่งเราต้องเก็บเพชร พวก guild พวก arena หรือ พี วี พี ให้ได้เท่าหนึ่ง แล้วให้เข้าไปที่ shop นะครับรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ก็คือบนด้านขวานะครับ จะมีตัวเลขอยู่ ซึ่งของผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็กดที่ shop เลยนะครับ ทีนี้มันจะมีเนี่ยครับ ด้านขวาสุดนะครับ มันจะมีกบแดงอยู่นะครับ ซึ่งกบแดงแปดดาวเนี่ยจะขายด้วยราคาประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ส่วนกบเจ็ดดาวนะครับ จะขายด้วยราคาประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนกบแดงหกดาวนะครับ จะขายด้วยราคา หนึ่งหมื่น นะครับ ซึ่ง พี วี พี ก็มีนะครับ แล้วมันจะ refresh นะครับ ถ้า refresh ด้วยเพชรเนี่ยจะใช้ประมาณห้าอันนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่า refresh แล้วจะได้ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้อะนะครับอ๋อผมพูดผิดไปนะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่งต่อไปไป อาร์ อาร์ เอ็น หน้าก็อันนี้ครับ หนึ่งหมื่น นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สามนะครับ แต่วิธีที่สามกับวิธีที่สี่เนี่ยจะทำได้เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ มันเป็น ก็คือเข้าไปที่กัชชานะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ มันจะมีขึ้นมาอีกอันนึงให้สุ่มนะครับ มันเป็นการสุ่มที่ได้แต่ลีโอนาร์ดเป็นเพิ่มเลเวลสูงสุดนะครับ ซึ่งจะได้สามตัวนะครับ ใช้เพชรหนึ่งร้อยเม็ดนะ ส่วนวิธีสุดท้ายก็ต้องรอวันเสาร์และวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ stage พิเศษเลยครับ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ จะมีดาวเคราะห์อันนึงมันชื่อว่าดาวเคราะห์ลีโอนานะครับ อยู่ระหว่าง Sweet Candy Pop อันนี้นะครับ กับ Awaken Magic Eye นะครับ มันจะอยู่ระหว่างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวัน วันพุธนะครับ มันก็เลยไม่มีนะครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ